ตัววุ้นเด้อพี่น้องนี่ วุ้นมะพร้าวครับ ยังบ่ได้ใส่กะทินะครับนี่คือว่ามันจะมีน้ำตาลเนาะมีเกลือแล้วก็ ไอ้น้ำมะพร้าวแล้วก็มี ตอนมะพร้าวเนาะ ถ้าให้น้ำฟดจักหน่อยจังสิใส่กะทิเนาะกะทินี่2กล่องใหญ่เนาะ ทำเตรียมไว้ขายพรุ่งนี้เช้าเนาะอันนี้ก็เฮ็ดไว้เพื่อ เฮ็ดไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะเพื่อ ให้ได้ขายอื่นมื้อเช้าแล้วก็ไปขายเลยนะครับก็เย็น มันก็กล้ามพอดีขายได้เลยครับ อันนี้คือน้ำมะพร้าวแล้วก็ตอนมะพร้าวนะครับวุ้นใส่แล้วเกลือใส่แล้วน้ำตาลใส่แล้วครับยังแต่กะทินะครับ เอากะทิใส่แล้วคือจบครับ กะทิใส่แล้วแล้วน้ำฟดแล้วก็ปรุงครับแล้วก็ ใส่ถ้วยเลยครับ อัปเดตครับ อัปเดต ทำวุ้นขายนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่กะทินะครับกะทิ2กล่องครับกล่องใหญ่ๆปานนี้ครับกล่องหนึ่ง70 บาทครับ2กล่องก็120 บาทนะ จับอย่าตีนะจับตรงๆพยายามอย่าสายไปสายมา ครับอันนี้ก็กล่องที่2ครับ จะถ่ายมองดำนี่บ่ให้ถ่ายให้ถ่ายเอาสูงพุ่นบ่ให้เอาแต่หม้อ บ่ให้เอาดำนี่บ่ให้เอาบ่ให้เอาบ่ให้ถ่ายบ่ให้มี ตกใส่นอ
ก็ทำให้ตก
เอามา
ไม่มาตกเขาจับมันไม่ได้
กดล่างครับ นี่ครับใส่เสร็จแล้วก็ ควนๆนะครับคล้น ให้มัน แตกเนาะหรือว่าให้มันเข้ากันเนาะกับกะทิน้ำตาลมะพร้าวเนาะ นี่ครับ มันนะครับหวานมันเข้มข้นครับพอเราใส่เกลือน้ำก็เลยเข้มข้นนะครับหวานมันเข้มข้นครับ วุ้นมะพร้าวนะครับ สะอาดปลอดภัยครับ น้ำสะอาดทำคนก็สะอาดครับ นี่ครับควนให้เข้ากันนะคนจักหน่อยนี่ก็ปรุงหม้อเลยครับ นี่นะครับ หอมเลยครับนี่แหละ วุ้นมะพร้าวสดวุ้นมะพร้าวของแท้นะครับของแท้สูตรโบราณครับ